สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอต้นตะลิงปิงนะคะนี่ลูกตะลิงปิงนะคะ
โอ้โห ดึงนะโอ้
อ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ
ยดึง
โอเค ต้นตะลิงปิงนะคะ เราก็สามารถจิ้มไอเด็ดไปแล้วก็ไปจิ้ม
นี่นี่
ไปจิ้มกับ อ่าในมีพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ อิงระวังผึ้งลูก
ไอ้
อ่ะ
ระวังขึ้น
อ่า เราสามารถเอาไปจิ้มกับกะปินะคะ น้ำจิ้มกะปิพริกกับเกลืออะไรอย่างนี้นะคะ
ถ้ามันหล่นอย่างนี้กินไม่ได้แล้วนะคะถ้ามันหล่นอย่างนี้กินไม่
โอเค ถ้ามันหล่นอย่างนี้กินไม่ได้นะคะ เวลาปลูกเนี่ยต้นเขาจะเป็นง่ายนะคะ เอ้ย อิงระวังผึ้งต่อยนะลูก ต้นเขาจะเป็นง่ายนะคะ แล้วเขาก็ออกลูกตั้งแต่ข้างล่างดูสิคะ ดูถึงความดกของเขานะคะ ตะลิงปิง แล้วก็ ขึ้นไปทั้งลำต้นเลยนะคะ อันนี้ต้นนี้ประมาณสัก เจ็ดปีค่ะ ต้นนี้ไปเจ็ดปี ต้นที่ต้นหลายต้นแล้วนะคะ แล้วพอเวลาผ่านไป เขาก็จะออกต้นงอกขึ้นมาข้างๆเยอะแยะเลยนะคะ เวลาลูกเขาหล่นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะมีต้นงอกขึ้นมาใหม่เนาะ นะคะ ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ ดูสิคะ
มันก็จะแบนเลย
ก็มีขึ้นตลอดลำต้นเลยนะคะ เราสามารถเอาไป
แสงได้แสงได้
ทำอาหารได้นะคะ ต้มปลาทูอย่างเงี้ยค่ะ แกงอะไรที่มันต้องแบบว่าใช้ความเปรี้ยวของมะนาว เราสามารถใส่ลูกตะลิงปิงเข้าไปแทนได้นะคะ
มะนาวมะนาว
อ่า ไม่ต้องใช้มะนาวเลยนะคะ
ใช้ดี
ถ้าช่วงมะนาวแพงเราสามารถใช้อันนี้แทนได้เลยนะคะ นี่ลูกเขาก็จะใหญ่ นะคะ เอาไปจิ้ม
ดึงนะ
นี่ออกเยอะแยะเลยนะคะ
ดึง
เยอะมากนะคะ
ดูเธอดึงเหรอคะ
ค่ะดูสิคะ
มันก็ โอ้ยระวังพึ่งด้วยค่ะ
นี่คือดอกของเขานะคะนี่คือข้างล่างนี่คือออกอีกเพียบเลยนะคะ
ระวัง แล้วแล้วอย่าถ่ายพึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ